โอ้ยเสียง เรียกแม่ดิ แม่
แม่จ๋า
แม่
แม่
มามามาแม่
แม่แม่
มามามาแม่ ไหนแสนดีแสนดี แม่
แม่
แม่ มามามาแม่ ไหนคะ โอ้หรอ
อืม อืมเป็นงั้นเลยเหรอคะ
อุ้ยเอาหกโมงแล้วจำทุกคนได้ไหมเนี่ย
มันเป็นอย่างนั้นได้เหรอคะ
หกโมงติ้ง แสนดีจะจำทุกคนไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคะ
เป็นซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าเหรอคะ คะ
อืม
แสนดีอยู่ไหนแสนดีอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือเปล่าสุขสบายดีหรือเปล่าอ้าวลา
นั่นแหละ
ลาลาสวัสด
สวัสดี
ี พี่ๆได้ยินเสียงไหมคะ พี่ๆได้ยินเสียงหนูไหมคะ งูเหรอคะ หกโมงแล้วนะ หกโมงแล้ว
แล้วพี่เอาสีอะไรเนี่ย
อ่าสีชมพูก็ได้ หกโมงแล้วนะคะ เอายังไงดีคะ โอ้แล้วหนูก็เล่นน้ำลายแล้วนะคะ
หนูเล่นน้ำลายเหรอคะ
รีวิวแสนดี
หนูเล่นน้ำลายเหรอคะ
อู้ อู้ฮืออื้อฮืออื้อหนูอยากเดินแล้วค่ะ
อยากเดินเหรออ่ะไป
โอ้เหรอคะไปไปเล่นหน้ากระจกกันไหมเล่นหน้ากระจกกันไหมคะ ไปเร็วพี่พี่ไปเล่นหน้ากระจกกันเถอะ อ่าสวัสดีนะคะทุกคนค่ะแม่มาแป๊บเดียวนะเพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะคะ
อืม
สีสีชมพูหมด
โอเคสีขาวก็ได้ แสนดีอยู่ไหนแสนดีอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือเปล่าสุขสบายดีหรือเปล่าอ้าวลา
ลา
ลาลาสวัสดี
มันเป็นยังไงคะ
ฮะ อาการมันเป็นยังไงคะ
มันเป็นยังไงคะมันจะเป็นยังไงคะมันจะไม่เอาใครแล้วเหรอคะ
ง่วงแล้วค่ะ หกโมงปุ๊บแสนดีก็จะจำใครไม่ได้เพราะว่าแสนดีง่วงแล้วค่ะ
อ๋อไม่เอา
ฮะ เหรอคะ โอ้มีมีผ้าผ้าเขาเรียกว่าผ้าอะไรผ้าบิ๊บ
หืม
ผ้าบิ๊บเป็นชื่อแสนดีด้วยเหรอคะ นะคะโอ้โห
ใช่ไหมคะ
<laughs> โอ้ยบอกพี่ๆดีกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้แสนดีจะไปออกรายการโต๊ะหนูแหม่มนะคะ พี่ๆอย่าลืมดูกันนะรายการสดนะคะ <laughs> พี่ๆอย่าลืมดูรายการสดนะคะแสนดีง่วงหืม งูยอุ้ย
เอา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 เดินอันนี้
เหนียงแม่นะฮะ
เดินนะ
เอ๊ะใช่ไหมคะพาเดินไปไหนดีคะ
ก็เดินค่ะเดินอยู่ตรงนี้แหละค่ะเดินเดินเดินอ่ะ ไม่เอาอะไร
แต่ถ้าแสนดีร้องช่องแม่ปลิวเลยนะคะ
เอาอะไร
เขาห้ามเด็กร้องนะแสนดี
ต้องพูดแทนนะคะ
โอ้ใช่
ต้องพูดแทนนะคะ
ใช่ นี่ป้าป้าอิงนะอุ้มแสนดีค่ะ ฮะ แสนดีอยู่ไหนแสนดีอยู่ไหน
ไม่เอาอะไรแล้ว
อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ ดูทำหน้า นี่คือคำสั่งว่า เดินต่อไป
ดูพี่เตอร์หลับหรอ
เดินต่อไป เจ้าจึงเดินต่อไป วันนี้แสนดีออกไปข้างนอกไม่ได้ไงเพราะว่า พี เอ็มมันเยอะ
ฝุ่น ฝุ่นเยอะมากเลยนะ
ขอบคุณพี่ๆค่ะ หนึ่งพันหกร้อย วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะแสนดีจะไปออกรายการโตนุ่มแม่มกับจุมพ่อจุมแม่
เล็บใครเนี่ยคมจังเลย
เล็บแสนดีอุ้ยขอบคุณสติกเกอร์พี่เขาให้สติกเกอร์อะไรเนี่ย หัวใจ ฟูฟ่องน่ารักมากเลยแสนดีขอบคุณยังไงคะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่พี่
ขอบคุณค่ะ
อืม โอ้
โอ้
ขอบคุณค่ะพี่พี่
แสนดีหิวแล้วแสนแสนดีง่วงค่ะเพราะว่าแสนดีกินไปแล้ว อือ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 นี่แสนดีได้ที่นั่งมาใหม่นะคะที่หัดนั่งแล้วก็ฝึกกินข้าว นี่เขาชอบมากเลย นะคะเป็นสีชมพูอะไรก็เป็นสีชมพูนะคะอันนี้จากร้านอะไรคะลูกร้าน
ชมพู
Baby Gift ใช่ไหม Baby Gift นะคะนี่เพิ่งมาส่งเลย ฮะ แล้วอะไรอีกคะ เราได้อะไรมาอีก แล้วแสนดีก็เตรียมตัวจะเป็นเด็กที่กินข้าวแล้วนะคะเป็นเด็กที่กินข้าว
อะไรคะ
แสนดีเตรียมตัวจะกินข้าวแล้วอีก เดือนอีกเดือนหนึ่งมั้ง
อีกเดือนหนึ่งเองเหรอคะ
อีกเดือนหนึ่งแสนดีก็จะเตรียมตัวกินข้าวแล้วนะคะ
อุ้ยมันยังไงล่ะคะ มันเป็นยังไงล่ะคะ
อื มบอกว่าคนที่อุ้มแสนดีสวยน่ารักมากค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอฟ ซี ป้าอิง อ้าว
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซีป้าอิงเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ
อะไรคะ
้ นี่เหรออยากนั่งนี่ไหม
หนูนั่งแล้วหนูไหลเลย
คุณพ่อสอนอันนี้ไหมคะ
หนูนั่งแล้วหนูใหญ่
นี่ นี่สีอะไร What this color นี่ สีอะไรบ้างคะ
เป็นไงคะ
ชอบไหม โอ้โหนี่มันเรนโบว์นี่ใช่ไหมแม่มีมือเดียวอ่ะ
เอาไหมคะ ดีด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 
นี่อ่า yellow
Yellow
ว้าว <laughs> พ่อหาว
yellow mango
yellow yellow duck oh green frog เห็นไหม
green อืมมีวิบแป๊บวิบวับด้วย
มี ใช่ไหมคะเราเรียนหนังสือนี่
ค่ะ ลองรูปสิ blue
blue ว้าว fish
blue
red
red bird
red bird นี่เห็นไหม โอ้อยากจับอยากสัมผัสอยากสัมผัส
ไหนลองรูปสิคะลองรูปสิคะโอเค มันนุ่มๆเนาะ
ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ โอ้มันดีจังเลยค่ะ
เอ้
ชอบสีอะไร นี่ purple
อ่ะเป้าเป้า อุ้ยชอบชอบสีนี้
purple อู้มัน
ถ้าชอบสีนี้มันวิบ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 เห็นไหมคะ
วิบวับวิบวับ
อืม
อื
เอ้ย
ม
ไม่เอาอะไรล่ะ
ตอนนี้แสนดีก็ฝึกอึอึแล้วนะคะ ฝึกอึอึเป็นที่เรียบร้อย
อึอึ
ใช่แล้วหนูอึอึใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
ที่ที่ซ้อมอะกระโถนเออใช่
กระ ซ้อมเหมือนกระโถน
ใส่กระโถนได้แล้ว
เป็นเหมือนนั่งกระโถนน่ะ
อืม
กระโถนแบบมีพนักพิงด้วย
ใช่แล
เหมื้อนชักโครกเลย
ว ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไหนคะอุ้ย
<laughs>
อุ้ย มันมีอะไรบ้างคะ มี bird เหรอคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ โอ้ มี chick เหรอคะ โอ้
ไหนจับสิคะ
เต็มเลย
อืมลองลูบสิคะ
อืม สวัสดีค่ะ
อืมค่ะ ลูบลูบสิคะ
เอ๋ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ
ทำหน้าไงคะเนี่ย
แล้วก็ขอบคุณ อ๋อ มันช่วงนี้มันช่วงวาเลนไทน์ไง เราก็เลยได้ ได้เป็นเอ่อ
อ๋อสติกเกอร์
หัวใจเต็มเลย น่ารักมาก เป็นส่งจดหมายก็มี
อืม
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ สามีบอกคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณใจส้มด้วยนะคะ
<laughs>
โอ้
อืม
ขอบคุณใจส้ม ขอบคุณ อุ้ย นี่ไงพี่หมูเด้ง
อะไรอะคะ <laughs> อ่ะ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 เดินเดินเดิน
มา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 หมูเด้ง หมูเด้ง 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 อะเดินดิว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 เดินหมูเด้ง
อ่ะเดินเดิน
เวลานี้มันเป็นเวลา
เวลาที่จะไม่เอาอะไรทั้งสิ้น
แบบงัวเงียค่ะ ขอบคุณพี่แหวนครับ ไหนคะ
เวลาที่จะไม่เอาอะไรเลย
อะโดดดิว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 เดดหมูเด้ง อะโดดดิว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 เดดหมูเด้ง โอ้ยน้ำลายน้ำลาย น้ำลาย ช่วงนี้บ้านไหนเด็กกำลังห้าเดือนมั้งคะ เป็นช่วงพ่นน้ำลายเลยนะ เล่นน้ำลาย เขาบอกว่าการเล่นน้ำลายของเด็กเนี่ยมันเหมือนกับการที่แบบพัฒนาการทางด้านจะกินอะกำลังเตรียมตัวที่จะ
การพัฒนาการ อืม จะเคี้ยวจะหม่ำจะหมัก
กินเออใช่ มันเริ่มแล้ว
จะหม่ำหม่ำเหรอคะถ้าหนูจะหม่ำหม่ำเหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่พี่เลี้ยงค่ะ นี่พี่สาว
จะหม่ำหม่ำเหรอคะ
<laughs> พี่เลี้ยงชื่อป้าพานป้าพานอีกคนหนึ่งนะ อันนี้พี่อิง พี่สาวเอิร์ธ
เอ้ ย
ฮะ ฮะ คนละคนกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะฉับฉน
โย จู
จ๋า
มีคนบอกว่าป้าพานหน้าเหมือนอิน บูโดกัน
เออเหมือนจริงก็เหมือนจริง
<laughs> เออเขาบอกว่าพี่พาน พี่พานไอ้นี่ โอ้ พี่อินบูโดกันมาเลี้ยงน้องแสนดีด้วย <laughs> ฮะ
ไม่ได้ร้องเพลงให้แสนดีฟังอะคะ
เหรอ โอ้ ป้าพันกำลังกินข้าวอยู่
อ่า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  อ่ะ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 เดินเดินเดิน
ตอนนี้เหรอตอนนี้น้อง อู้ยังไม่ได้ชั่งล่าสุดเลย เดี๋ยว สิบเก้านี้จะไปชั่งที่โรงพยาบาลทีเดียวค่ะ พี่พี่สาวลูกพี่ลูกน้อง ค่ะ ลูกพี่ลูกน้องเอิร์ธ เสื้อแม่สวยไหม
ใครคะ
เสื้อแม่สวยไหมเสื้อแม่เป็นแบบอืม
เอ๋ไม่เอาอะไรละไม่เอาอะไรละ
รวยรวยรวยทุกคน
ใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะมาสิมาสิเอามาสิมาสิ มาสิมาสิโอ้ยหนูจะไม่ไหวแล้วค่ะหนูอยากขึ้นห้องแล้วล่ะคะ
อ่ะป่ะป่ะป่ะ
อยากขึ้นห้องแล้วล่ะคะ
อ่ะป่ะป่ะป่ะ
ไปไหมไปไหม
ป่ะป่ะป่ะ
ขึ้นห้องกันไหมคะ
โอ้โหเล็บแสนดีอ่ะ
ใช่เมื่อเช้าหนูเพิ่ง
อืม
ตะไบไป
เนี่ยเวลาขูดกับผ้าตัวเอง
<laughs> ตอนเช้ามาตาใต้ตาเนี่ยแบบช้ำละ
ใช่ไหม
นี่
ลากเฉียง
ป้าสวยมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
น้ำลายน้ำลายย้อย
น้ำยาย้อยอะฮะ
น้ำยายยายใหญ่ย้อย
โอ้โอ้โอ้
<laughs> ใช่กำลังจะรู้รส
โอ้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 
เขาบอกเตรียมตัวเตรียมตัวที่จะแบบว่ากินเตรียมตัวที่จะรับรสอะไรอย่างนี้
หนูทำอะไรคะ
น้ำน้ำย่อยเริ่มมาน้ำกร่อยไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไร
หนูทำอะไรคะ ไม่ไป
เฮ้ย จะไปแล้วล่ะคะบ๊ายบายก่อน
บายบายค่ะบายบายค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะพาไปข้างบนแล้วค่ะ
อือปะ
บ๊ายบาย โอ้เป็นคำสั่งบ๊ายบายค่ะ
ปะปะ บายบายค่ะบายบายค่ะทำมือสิคะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะโอ้ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน ไปแล้วค่ะไปนอน